สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายเบิดสู้โปรดสุขคนพบกันอีกแล้วค่ะกับอีสานพาแซ่บมื้อนี้ก็พามากิน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้ากับนัวๆคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง อืมหอมหอมหอมน้ำปลาร้าทุกคนค่ะ คุณน่ะสิน ผักโอยุคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีชะอมพร้อม มีพริกสดมีกะปิ มาค่ะกินน้ำกันเด้อ น้ำปลาร้าหลายๆคือเก่าหั่นล่ะมันค่อยแซ่บ มาค่ะ อืมมื้อนี้มีพริกสดพร้อม มีขนมจีนสดมื้อนี้พี่น้องขนมจีนแห้งมันเบิด ชะอมเฮางามคัก อืมงามคักพี่น้อง อืม ขนมจีนกับบ่เผ็ดปานใดพี่น้อง เพราะว่าตั้งใจสิกัดพริกสดพี่น้องค่ะกับกะปิ อันนี้ก็ลวกผักบุ้งใส่แล้วก็อันดอกแคพี่น้อง อืม ยอดอวบๆจ้ะพี่น้องจ้ะจะอม อืม